หลังจากที่เราปลูกต้นห่อเงินห่อทองไปแล้วนะคะเพื่อนๆ สิ่งที่เราควรจะระวังแล้วก็สิ่งที่เราจะควรจะดูแลเขานั้นนะคะเพื่อนๆเรามาสังเกตดูนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เมื่อเราสังเกตดูใบห่อเงินห่อทองของเรามีลักษณะอาการเป็นแบบนี้นะคะ ใบด่างใบขาวแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ห่อเงินห่อทองที่เขามีใบด่างนะคะเพื่อนๆแต่นี่นะคะดูค่ะ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมคะ นี่ก็จะเป็นเพลี้ยนะคะเพื่อนๆ เพลี้ยหรือว่าไรแดงนะคะเพื่อนๆ ที่เขามาเกาะกินใบของห่อเงินห่อทองของเรานะคะ เรามาสังเกตดูใบนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ย ถ้ามีเพลี้ยนะคะเพื่อนๆ ใบของเขาจะเป็นใบแบบนี้เลยนะคะใบขาวขอบใบไหม้แบบนี้เลยนะคะ ให้เรามาสังเกตดูเลยค่ะ เนี่ยตรงใต้ใบนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเพลี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆมิ้นก็มีวิธีการกำจัดเพลี้ยนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการกำจัดแบบ เป็นวิธีที่ธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ สามารถปลอดภัยทั้งคนแล้วก็พืชแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราด้วยเนาะ เพราะว่าที่สวนของมิ้นเนี่ยเราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ มิ้นก็จะกำจัดเขาด้วยการใช้น้ำต้มยาฉุนนะคะ แล้วก็ใบสะเดาเนาะนี่นะคะ ใบสะเดาแล้วก็ผสมน้ำยาล้างจานเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆทำไมเราถึงต้มนะคะ ก็เพราะว่าเราจะต้มเขาเพื่อที่เราจะสามารถเก็บไว้ใช้ได้นานๆนะคะ มิ้นก็จะฉีดเลยเนาะเพราะว่าในฟอกกี้นี้คือมิ้นผสมเข้าไปแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะฉีดเข้าไปเลยนะคะ เราก็จะมาดูบริเวณใบเขานะคะ พลิกดูตามรอบๆขอบใบเขาเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาเพื่อนๆมาดูตรง ก้านใบของเขานะคะ ก้านใบของเขาก็ฉีดได้เลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าตัวนี้เขาเป็นสมุนไพรเนาะ ซึ่งเขาจะไม่เป็นอันตรายต่อ ห่อเงินห่อทองของเรานะคะ เพื่อนๆเราก็สามารถฉีดเข้าไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนนะคะ ที่ปลูกต้นห่อเงินห่อทอง แล้วมีลักษณะอาการปลายใบไหม้ขอบใบแห้งเหลือง หรือว่าจะเป็นใบที่มีลักษณะอาการแบบนี้นะคะ ก็สามารถนำวิธีการที่มิ้นนำมาแชร์เนี่ยไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it.